ลูกค้าว่าพัดลมโบปินไฟเข้าโยสัน่นก็กบมาเปิดเบื้องละพ็รูสึกว่าโบปินแล้วก็บูตื้อโบต้านอย่างเลยเบื้องหน้ามันกนัหน้ากากโกบมันประกอบบุถึกเบื้องมาก็กางม่า,มากมาแล้วก็ สี่มาวเบึงเส้นคนลวดมันก่อนว่ามันมีเส้นขาดบะวัดเทียกับสายลายมันลากๆกันมันวัด,วดบอลคาปาซิเตอร์สองกัมก็ยังถึงกันอยู่แบบ มางออกมาก,ก็เห็นว่าโบดมันหลวมหรือว่าโบนเหียนกับวาแมนธรรมดามันจะบกคอนแบบนี้อันนี้มันคอนมันคอนมันจะเห็นให้โรเตอร์กับสเตเตอร์มันตีดกันบูตตึงอันนี้มันคข็งมือที่ว่าเสียมามัาง่งมอเตอร์พัดลมวาแมนเคยคว้างสปริง เอามะข้อหัวนอดก็สซี่ยับภาพออกให้ทันผสมเบ่งขคอนตีมคข้อข้อเพื่อไมห้หัวนอดส่วนใหญ่หัวนอดพัดลมมันจะแน่นแหงประกาศข้อนตีปาดฟาดไปเรื่อยๆจนว่าหัวนอดบานแล้ว เออตัวนี้ออกลองเบิงตัวนี้เบิงตัวนี้ออกแลว้วนี่ขอไปบ้านหนึ่งออกส่วนใหญ่จะขอบัตเดี่ยวออก ตัวนี้หัวลุยแล้วประกาศสีมัางแต่สีน็อตที่ว่าหัดมอเตอร์ออกทำยีดกับสีดึงใส่ไปมันมายาวๆก่อน ออกไต้สี่ตัวพอพอบาดตัวเร่งเทิงมันหันออกมาได้ละวันนี้ก็ดึงสายไฟออกมาเงยวๆบันกี้นี่ก็ลืมหัน,น็อตัวนี้ เมพาะวันยกบอ,อกนอดเฟืองสายวันนี้ก็ค่อ,คอยๆยกขึ้นขั้นตอนนี้สำคัญระวังบพให้คนลวดขาดส่วนใหญ่มันมักจะขาดอยู่บนต่อระวังใส่ไฟกับคนลวด มาเบ่งบูดน้ำมันแห้งไปเลยน้ำมันแห้งมันจะไหนบูดห้อนเลยบูดก็จะซึกล่อไวดึงแกนขึ้นมาเบ่งเห็นบาทีว่ามันกินบูดแล้วก็กินเบื้องทั้ทททงหน้าเห็นเป็นห้อยสเจน ค่อยยกแกนคนรวดออกไปมาเบ่งบูตัวที่มันมันรุยค่อยกระิคข้ออกอกกระงาเบ้าพัดลมลงไปแล้วก็เอาเล็กมาคำใส่จากนั้นก็คนตีฟาดฟาดให้มันลูลงไป อันนี้มันก็ออกมาละอันนี้บูตัวทีมันเหี้ยนเบิ่งแผนสัก,กรลลาดบ่มีน้ำมันเลยอันนี้มันสปริงก็กระีใส้สปริงตัวเก่าเนี่กระช,ชีเคาะชีแปงให้มันกลับมาอยู่สภาพเก่ามัน ขอคอนตีคือคอยเคาะเบ่งแล้วก็งามละวันนี้ก็บบูธใหม่มาใส่เป็นบูธแปดมิลมันมีแบบมีมีบาร์กับแบบบ่มีบาร์ กระส่แบบบ่มีบ่าค่อยๆแปลงมานนั่นละไก่หยอดน้ำมันเนี่ยเป็นน้ำมันหยอด,ดยพัดลมโดยเฉพาะ ยอดเซพันสักกระลานให้มันซูมน้ำมันให้มันมืนตลอดบูดจะได้บทเพไวจะนั่นกระสีใสแหวนสปริงกระสีงอให้มันเป็นหูสามเหลี่ยมก่อนมันจังคอยสใสได้คอนบะงอมันจะใส่บ่ไดกระงอประมาณนี้ แล้วก็ไสกาไปก็จะซูมภาพมาใกล้ๆให้ท่านผู้สมได้เบิึงอย่างชัดเจนขั้นตอนนี้สำคัญขั้นตอนการไสเวียดสปิกก็ต้องค่อยๆเอามือกดงอเพิ่มกัน มันย MM ังงอบพองอเติมอีกก็มือคอดไปแล้วก็ค่อยงดันก็ค่อยดันยิ้มลงยิ้มลงเท่าน่อย บลอกก็ต้องพยายามก็ค่อยๆเคาะขอ้ขอแห้งยันเบ้ามันแตกเบ้าแตกนีโจบเลย ข้อไปเรื่อยๆอตอนนี้ลงแล้วแล้วก็เบ้าสซ่สองมะขอดติมอบล็อกสนับบล็อกสซ่สองบล็อกเบอร์โซสองมะขะข,ขอลามือจะบเบ่งประกอบดมันบปเจ็บ เบามันบาดเจ็บลองเอาเปอกคออีกเคลียเบิงเคลียเบิงมันบาดเจ็บแนว่นี้มันจะใส่บ่ได้วิธีแก้ไขาก็คือเอาแวนสปริง มันใส่เตืมนอีกกันหนึ่งให้มันแน่นให้เบ้ามันแน่นใส่แบนสปริงเพิ่มยีกันหนึ่งกระงอคือเก่าคันบางงอมันจะใส่ไปได้ แบนสปริงมันก็ค่อนข้างจะแข็งแห้งเลอเกิดต้องใส่กําลังสมควรในการงองอเพิ่มอีกมันยังใส่ไม่ได้ก็จะงอประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เข,ข้าควงค่อยจิกลงขึ้เก่า mm. วอไดนมันบาดเกเอาคขข่อควงค่อยจิกจิกไปเรื่อยๆ ย้ำไปเรื่อยเพื่อให้เบ้ามันแน่นพยายามกดสปริงตัวอยู่ในให้มันเจ็บเอาค้อนตีมาขอพร้อมสังเกตเพิ่ง่ามันเจ็บแล้วสปริงข้างในมันแนบล้นจําดีละอันนี้มันค่อยพยามแปลงให้มันงาม อันนี้มันเบาด้านหลังก็ากย็ยอดน้ํามันยอดน้ํามันแล้วก็สิประกอบใครูาซื้อก็มันโดดพวดละ่ะปกติมันจะบดนขนาดนี้ในการซ่อมพลมแล้วก็ประกอบเลย ซ้อมไปน้ำทายวิดีโอไปน้ำมันจะยส่เวลาโดดแต่นายก็หันนลบประกอบอยางไวเลยอันนี้มันนอตสุดท้าย ยังบทสุดท้ายยังมีอีกตัวนี้อันนี้มันหนอดฟังใส่ควรหยัดสายไฟเข้าขึ้นเก่าแล้วก็เอาสายหัดมาหัดไม่ให้สายไฟมันหนิ่งป้องกันไม่ให้สายไฟขาด ก็ยังมีน็อตยึดคอมันใส่เข้าไปว่ามีน็อตตัวนี้มันจะลูดออกจากกันแล้วก็ประกอบเรียบร้อยอันนี้มาลองเปิดเปิดแล้วมันก็ปิินแล้วบบดน,นี้ใช้งานได้ปกติส่งลูกค้าดได้แล้ว